The lucky number.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ The Lucky Number นะฮะรายการเดียวที่จะทำให้เรื่องรถและเรื่องดวงเป็นเรื่องเดียวกันนะฮะโดยผ่านทางตัวเลขและตัวอักษรที่อยู่บนป้ายทะเบียนรถของท่านนั่นเองครับพร้อมทั้งเรื่องของการเสริมดวงนะฮะแล้วก็วิธีการต่างๆที่ท่านสามารถใช้สอยรถของท่านหรือยานพาหนะของท่านได้อย่างถูกศาสตร์และให้เกิดผลประโยชน์ในทางด้านทั้งจิตใจและก็เรื่องของดวงด้วยเช่นกันนะครับก็สองช่องทางครับที่ท่านสามารถรับชมรายการ The Lucky Number กันได้นะฮะช่องทางแรกครับก็คือสามารถรับชมกันทาง Speed Channel นะฮะ True Vision ช่อง เจ็ดสิบสอง นะครับแล้วก็ช่องทางที่สองก็คือ สามารถรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท สปีดแชนแนล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับนะฮะแล้วก็เช่นเคยครับวันนี้ก็ยังพบกับผมนะครับอาจารย์อินจักรเวชครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านศาสตร์การพยากรณ์ด้วย การจับยามจักรเวชหนึ่งในห้าหมอดูที่แม่นที่สุดในประเทศไทยจากงานศึกชิงเจ้าหมอดูครับนะฮะแล้วก็ในกติกาของเราครับนะฮะท่านใดที่ต้องการนะฮะรับฟังคำพยากรณ์สดๆกับผมนะครับสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้ที่ สี่แปดสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดสอง นะฮะโดยกติกาง่ายๆครับพิมพ์ C แล้วก็เว้นวรรคเลขทะเบียนของท่านพร้อมตัวอักษรนะฮะแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับแล้วก็ระบุมาสักนิดหนึ่งว่าเกิดวันอะไรอย่างเช่นวันจันทร์วันอังคารนะครับพร้อมชื่อนะฮะแล้วเดี๋ยวพอขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมจะช่วยพยากรณ์ให้สดๆในรายการกันเลยนะครับแล้วก็จะมีช่องทางที่สองครับในช่วงเบรกที่สามและที่สี่นะฮะจะเป็นช่วงของการโฟนอินนะครับสายสดท่านสามารถโทรเข้ามาลงทะเบียนได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก นะครับถึงแปดนะฮะแล้วก็เดี๋ยวช่วงแรกนี้ครับตามที่เราได้สัญญากันไว้เมื่อวานนะฮะจะเป็นช่วงของดวงรายสัปดาห์โดยที่จะพยากรณ์เน้นเรื่องของการขับขี่ของท่านโดยเฉพาะนะฮะโดยเฉพาะท่านที่เกิดวันจันทร์ตั้งแต่วันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าชีพจรในการขับขี่ของท่านจะมีอะไรบ้างในสัปดาห์นี้นะฮะขอเริ่มต้นครับขอเปิดกันก่อนที่ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้เรื่องการขับขี่ของท่านครับจะมีเรื่องของการเดินทางเป็นในเรื่องของความราบรื่นค่อนข้างดีครับถือว่าปกติแล้วก็มีโอกาสครับในเรื่องของช่วงเวลาในการขับขี่ของท่านเองหรือการใช้สอยพาหนะของท่านนะฮะจะมีโอกาสเรื่องของการงานเข้ามาอย่างเช่นขับรถอยู่ดีๆก็มีเรื่องคนโทรเข้ามาให้งานด่วนนะฮะเป็นรายได้เสริมครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออาจจะทำให้เรื่องของการขับขี่ของท่านมีความตื่นเต้นมากขึ้นอาจจะเป็นเรื่องงานไปให้ทันเวลานั่นเองด้วยนะฮะแล้วก็อย่างหนึ่งครับที่จะเป็นข่าวดีนะฮะก็คือเป็นเรื่องของ การได้รับทรัพย์สินเข้ามานะครับถ้าเกิดเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นเรื่องของการใช้สอยรถแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันด้วยเช่นกันนะฮะว่าอย่างเช่นอาจจะถือฤกษ์นะครับในการคุยโทรศัพท์ติดต่อเรื่องงานหรือการซื้อขายบนรถของท่านนั่นเองนะฮะช่วงนี้มันจะช่วยเสริมในเรื่องของรายได้ค่อนข้างดีมากๆอันนี้ก็ลองปรับใช้ดูนะครับแล้วก็ท่านที่เกิดวันจันทร์ครับท่านที่เกิดวันจันทร์ในช่วงสัปดาห์นี้ท่านจะต้องระมัดระวังเรื่องของการขับขี่สักหน่อยหนึ่งนะฮะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะครับอาจจะมีโอกาสครับในเรื่องของการขับขี่แล้วมีเฉี่ยวชนนะครับเล็กน้อยทำให้เสียทรัพย์หรือว่ามีความผิด กฎจราจรหรือโดนใบสั่งอะไรโดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะครับหรือว่าผิดพลาดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนั่นเองนะฮะอันนี้ก็ระมัดระวังกันสักนิดนึงแล้วกันเพราะว่านี่ก็เป็นเรื่องของดวงชะตานะฮะแล้วก็ที่เหลือก็คือเรื่องของการปฏิบัตินะครับแล้วก็เรื่องของจิตใจก็ต่อมาครับในส่วนของวันจันทร์นะฮะยังมีเสริมนิดนึงด้วยคือเรื่องของการขับขี่ของท่านนะครับอยากจะให้เน้นครับในเรื่องของการที่ใช้สอยไปในการช่วยเหลือหรือว่าดูแลคนในครอบครัวโดยเฉพาะผู้ใหญ่ในบ้านอย่างเช่นบุพการีนั่นเองนะฮะแล้วก็สิ่งที่ดีที่ท่านสามารถใช้รถได้อย่างหนึ่งก็คือนำพาคนในครอบครัวหรือว่าคนที่รักเนี่ยไปทำบุญในช่วงสัปดาห์นี้เพื่อเสริมดวงครับนะฮะเพราะท่านจะมีเกณฑ์ครับว่าถ้าเกิดมีการเดินทางโดยที่ใช้สอยทรัพย์สินของท่านแล้วพาคนที่รักที่สนิทไปทำบุญด้วยแล้วนะฮะสัปดาห์หน้าหรือว่าเดือนถัดไปในเข้าในปีนักษัตริย์ใหม่ในทางทางไทยของเรานะฮะเดือนในเดือนสงกรานต์ที่จะเข้ามาถึงเดือนหน้านี้อาจจะมีเกณฑ์ครับที่ว่าจะมีความก้าวหน้าและพัฒนาการของเรื่องการงานและหน้าที่ด้วยนะฮะอันนี้ก็นำไปปรับใช้กันดูครับนะฮะก็เดี๋ยวช่วงนี้ครับก็ก่อนที่เราจะปิดเบรกกันไปเดี๋ยวผมจะตอบ เอส เอ็ม เอส ที่ขึ้นหน้าจอกันก่อนดีกว่านะครับ เอส เอ็ม เอส แรกครับที่เข้ามานะฮะอ่าเป็นบกบใบไม้งองูนะฮะสองหนึ่งศูนย์สี่เกิดวันอาทิตย์นะครับคุณภาคภูมินะฮะเรื่องของทะเบียนตรงตัวนี้นะครับของคุณภาคภูมิเองผมเชื่อครับว่าตัวคุณเองเนี่ยเมื่อใช้แล้วจะมีเรื่องของความผิดพลาดในทางด้านการติดต่อเจรจาสื่อสารหรือเรื่องความรักที่ไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นะครับในตัวเลขทะเบียนนี้เพราะว่าในดวงของคุณเองเนี่ยคุณเป็นเกิดวันคนเกิดวันอาทิตย์นะฮะแล้วมีตัวเลขสองหนึ่งอยู่จริงๆแล้วคู่นี้เนี่ยเป็นเรียกว่าเมื่อคุณใช้สอยแล้วคุณจะตกเป็นเขาเรียกเป็นเบี้ยล่างนะของคนที่คุณใส่ใจมากกว่าอาจจะเป็น แฟนก็ดีนะครับหรือเพื่อนผู้หญิงนะครับตรงนี้ที่ทำให้เรื่องของปัญหาเข้ามานะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะตอบมาอีก เอส เอ็ม เอส หนึ่งนะฮะก่อนที่เราจะปิดเบรกกันไปนะครับท่านต่อมาก็คืออ่าเป็นทะเบียนกไก่ททหารสามหกเจ็ดแปดเกิดวันอาทิตย์เช่นกันเช่นกันนะครับคุณเกล็ดมณีนะฮะคุณเกล็ดมณีเองนะครับตัวทะเบียนนี้เนี่ย มีปัญหาในเรื่องของการเดินทางด้วยเช่นกันนะครับเชื่อว่าอาจจะมีการขับขี่แล้วเฉี่ยวชนง่ายได้อย่างง่ายดายเกิดขึ้นนะครับอยากจะให้ระวังครับอยากจะให้เป็นการเคล็ดในการใช้สอยรถด้วยนะฮะอยากจะให้เป็นรถตัวนี้เป็นรถครอบครัวครับถ้าเกิดมีครอบครัวแล้วมีคุณสามีมีแฟนแล้วพวกนี้นะครับเน้นให้คุณผู้ชายขับนะฮะแล้วก็เรื่องของการงานการเงินและการเดินทางของคุณจะสู่เป้าหมายได้อย่างถูกต้องแล้วก็ถูกใจมากขึ้นนะฮะโอเคทีมงานบอกว่าให้อีกสัก เอส เอ็ม เอส หนึ่งแล้วกันนะฮะเป็นช่วงก่อนปิดเบรกช่วงนี้โอเค เอส เอ็ม เอส นี้ครับเป็นสอเสือททหารสี่หนึ่งห้าแปดนะครับเกิดวันจันทร์คุณชินรงค์นะครับอ่าโอเคตรงตรงนี้ครับในส่วนของทะเบียนของคุณชินรงค์นะฮะ ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้สอยแล้วก็การสื่อสารภายในรถสักหน่อยหนึ่งนะฮะเกณฑ์ในในส่วนของตัวรถทะเบียนนี้เองนะครับจะส่งผลในเรื่องของการงานของคุณในเรื่องที่ว่าอาจจะเจอคู่แข่งหรือว่าคนที่จะเข้ามาคอยจ่อจองเก้าอี้คุณนะฮะก็เพราะฉะนั้นครับเรื่องของการงานผมไม่อยากจะเขาเรียกว่าช่วงที่คุณรู้สึกท้อถอยนะครับอย่าเพิ่งยอมแพ้นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีพลังงานค่อนข้างสูงอยู่แล้วในเรื่องการงานแต่หากถ้าเกิดกลัวว่าคนที่จะเข้ามาแทนเนี่ยเด่นกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้คุณสูญเสียหน้าที่การงานได้ง่ายๆนะฮะแล้วก็อย่างหนึ่งครับก็คือต้องระมัดระวังเรื่องการลงทุนด้วยเพราะคุณมีเกณฑ์เรื่องการโดนคนแทงข้างหลังด้วยนะฮะก็อันนี้ก็ลองปรับใช้ดูแล้วกันครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวช่วงนี้เราจะขอปิดเบรกไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงเบรกหน้าครับเราจะมีต่อกันเรื่องของดวงรายสัปดาห์นะฮะอีกสองวันแล้วก็ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาก็คือ The Lucky Wheel นะครับเป็นช่วงที่คุณผู้ชมสามารถส่งคำถามกันเข้ามานะฮะแล้วทีมงานเราจะไปบันทึกเทปมาให้นะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าช่วงหน้ามีเคสอะไรเข้ามาให้แก้ไขปัญหากัน
The lucky number.